เป็นความประทับใจเนาะว่าจ๋ามองหาโอกาสในโลกออนไลน์เนี่ยค่ะมาสี่ปีแล้วค่ะบอสตอนที่จ๋าสมัครแล้วนะตอนที่สมัครแล้วจ๋าก็ยังไม่ไม่ค่อยเข้าฟังอะไรมากมายด้วยค่ะบอสจนตัวเองวิกฤตสุดๆคือโทรศัพท์โดนตัดสองเดือนค่ะโทรไม่ได้แล้วตัวเองเล่น TikTok ไลฟ์สดใน TikTok ก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้หันไปมองเนี่ยค่ะโอ้ก็มีอยู่ในนี่หนึ่งพันมีเน็ตด้วยทำไมไม่เอามาใช้ ก็เลยเปลี่ยนซิมเอามาใช้อะค่ะเฮ้ยสัญญาณมันก็ดีมันก็ใช้ได้เน็ตก็โอเคทีนี้ก็เข้ามาเรียนรู้ในระบบพอไปฟัง ที่นี่คือใช้ เอ็น ที ยิ่งมั่นใจเข้าไปใหญ่เงินก้อนแรกนะที่จ๋าเบิกจากจากซิมปันสุขได้อะจ๋าเอาไปจ่ายค่าโทรศัพท์ที่ติดไว้ส่งให้ลูกค่ะทำซิมปันสุขแล้วมีรายได้เงี้ยค่ะโอ้ยตอนนี้มีโคตรมีความสุขมากเลยค่ะเราทำได้จริงมีรายได้เกิดขึ้นจริงจ๋าทำมาสี่สิบเอ็ดวันตอนนี้จ๋ามีทีมงานอยู่หกสิบสามคนมีรายได้ตอนนี้ สี่หมื่น กว่าแล้วค่ะบอสแบบโคตรว้าวว้าว
ว้าวมาก
ต้องขอบคุณบอสมากๆที่ให้แบบให้โอกาสกับพวกเรานะคะได้ได้รอดพ้นจากตรงนี้ค่ะจ๋าจ๋ารอดจริงๆจากตรงนี้แล้วมันเป็นความสุขทุกครั้งอะค่ะที่เราได้ส่งต่อออกไปให้กับคนอื่นทุกคนขอบคุณขอบคุณบอสค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ